มาถึงในช่วงเวลานี้นะครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ดีครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่เวลาที่เขาไปไหนมาไหนใครๆก็มักจะถามว่าเอ๊ะดูแลตัวเองยังไงนะครับทำไมถึงยังดูหน้าเด็กอยู่เลยทำไมหุ่นยังดีอยู่เลยมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็จะมาคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับนะฮะพี่ตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
ครับผม
นะฮะวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี้ย
ครับ
คนไทยนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับมีปัญหาโดยเฉพาะผู้หญิงกับอาการท้องผูกนะครับ
อืม อ่า ผู้ชายก็เป็นนะจริงๆแล้วอ่ะนะฮะ
ผู้ชายก็เป็นนะฮะ อย่างคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ท้องผูกมาก
ครับ
ก็จะมีปัญหาเวลาตื่นมาเนี่ยก็จะแบบไม่ถ่าย
อืม
ทีนี้พอไม่ถ่ายปุ๊บระหว่างวันก็แบบอึดอัดนู่นนั่นนี่และบางทีไปถ่ายละครไปทำงาน
ลำบากก็ไปที่แปลกๆอะไรเงี้ยสถานที่ที่ไม่สะดวกเท่าไหร่
อยู่ ที่มันไม่มีใช่ ก็ดันแบบจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ลำบากอีกทีนี้กลายเป็นปัญหาเรื้อรังท้องผูกมานะครับ
ใช่ใช่ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าพอไปหาหมอเนี่ยไปตรวจ ไปใช้เขาเรียกว่าไปล้างไปดีท็อกเนี่ยไปดีท็อกล้างพิษนะครับ
ไปดีท็อกล้างพิษ แพงนะไปทีนึงหลายตังค์นะฮะ
แพงครั้ง ละ 1,200 บาทนะครับแต่ว่า
แล้วเวลาเขาไปทีเขาต้องไปเป็นคอร์สนี่
ใช้เป็นคอร์สหนึ่งเนี่ยประมาณ 5,000 บาทนะครับประมาณ
โอ้โห
5 ครั้ง
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะล้างพิษจะดีท็อกปุ๊บเดินไปทีเดียวจบไม่ใช่นะต้องเป็นคอร์ส
ใช่ครับ ครับไม่ใช่ใช่แล้วคืออันนี้เฉพาะค่าดีท็อกไม่รวมค่ายาค่านู่นนั่น่นี่ค่าหมอค่าอะไรนะครับ
ตางๆโอ้
มีประมาณ 8,000 บาทครับครั้ง
โอ้โห
รอบหนึ่งก็คือถือว่าใช้เงินเยอะมากแล้วคือพอล้างพิษออกมานี่คือ
อืม
ในลำไส้นี่คือขับออกมาเป็นสีดำเลยนะครับ
โอ้โห
น่ากลัวมากเลย
และวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะฮะในรายการของเราตอนนี้พี่ตั้มมีอะไรจะมาแนะนำบอกไว้กับคุณผู้ชมอะครับ
ครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งที่อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละนะครับชื่อว่า วารัสตรานะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่สู่ท้องตลาดเลยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับทั้งอย.ทั้ง
คือ
เรียกว่าฮาลงฮาลานทุกอย่างมาหมดทานได้หมดทุกศาสนาเลย
ปลอดภัย อ่า ปลอดภัยได้มาตรฐาน
ปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคุณแม่มาคุณแม่บอกให้ลองทานตัวนี้เพราะว่า
จะช่วยอะไรครับ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งเลยคือทำงานเยอะเครียด
อ่าฮะ
นะครับพอทำงานเยอะเครียดปุ๊บเนี่ยมันก็แล้วที่สำคัญดื่มสุรา
อ่า
นะครับสูบบุหรี่
มีดื่มมีแบบมีสังสรรค์ปาร์ตี้
ครบสูตร ครบสูตรครบสูตร
อ่า
ก็เลยมีปัญหาเรื่องเวลาตื่นเช้ามาท้องผูก
ครับ
แล้วก็เวลาไปทำงานไปอะไรแล้วก็อึดอัด
อืม
แล้วเป็นคนหนึ่งชอบแต่งตัวใส่กางเกงเดฟกางเกงยีนแบบรัดๆเงี้ย
อ่า แล้วนี่ก็มีปัญหาคล้ายกันคือเวลาที่ออกไปถ่ายละครหรือไปข้างนอกปุ๊บบางทีบางที่สถานที่ไม่สะดวกก็แบบไม่อยากจะเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ แล้วที่สำคัญสิวขึ้น
อ่าใช่
คนเราเนี่ยพอท้องผูกสิวมันขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
สิวมันขึ้นแบบตึ๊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 บเราก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะตอนแรกก็นึกว่าแพ้เครื่องสำอางหรือเปล่านู่นนั่นนี่นะครับปรากฏไปหาหมอแล้วก็ไปทำดีท็อกหมอนึงอธิบายว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยถ้าคุณมีอาการปัญหาท้องผูกบ่อยๆ
อ่า ครับ ท้องผูกอ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องสิว
เริ่มสิวขึ้นผิวหนังเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
นะครับ เวลาเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยคนที่มีความสุขก็ตื่นมาเช้าเขาขับถ่ายหรือว่าก่อนนอนเขาขับถ่ายก็แล้วแต่นะ
อ่า สดชื่น อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ บริเวณรอบเอวมันเริ่มมาแต่
พุงเริ่มมาว่างั้นเถอะพุงไขมันรอบๆเอวเนี่ยเริ่มมาละ
พุงเริ่มมาพุงเริ่มมา ใช่ใช่แต่ตอนนี้มันยุบไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่ผมทานตัวอาหารเสริมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะใช้เขาเรียกว่าผลไม้มาดีท็อกร่างกายเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้การปรับร่างกายต่างๆผมในสมบูรณ์แบบจากที่
อืม อ่าฮะ อ๋อ คือสมดุลในร่างกายจะโอเคขึ้น
ใช่จากที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก
ครับ
นะครับสิวขึ้นหายไปไม่มีเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยทานตอนนี้
อืม
ทานตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับชงทานก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้ามาขับถ่ายทุกครั้ง
ครับ ไหนพี่ตั้มลอง ทานยากไหมครับไหนเนี่ยลองชงให้ดูหน่อยผมทานนะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะครับ ตรรกะง่ายๆก่อนเบื้องต้นถ้าคุณท้องผูก
ครับ
คุณทานก่อนนอน
อ่า
ตื่นเช้ามาคุณถ่ายแน่นอนคุณสบายถ่ายสบาย
ตื่นมาสบายออกไปทำงานสดชื่น
ถ่ายแบบ ใช่เนี่ยครับวิธีการก็ง่ายอย่างนี้เลยนะฮะเทลงไป
กลิ่นหอมนะฮะ
เทแล้วก็
ทานง่าย
ใน1ซองเนี่ยก็จะมี2รสชาติด้วยกัน
ครับ
นะครับก็จะมีเมลอน
กับ
กับ mixed berry นะครับ
นี่หอมมากเลยนะฮะ
หอมกลิ่นหอมทานง่าย
ก็จะมีทั้งกลิ่นของ mixed berry ก็คือเหล่าเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่นะมารวมกันแล้วก็มีทั้งเมลอนด้วยนะฮะนี่
ใช่ ผมใส่คอลลาเจนลงไปด้วยนะตอนผมกินอ่ะ
อย่างที่เห็นเลย อ๋อเหรอคือผสมอันนั้นผสมเพิ่มอันนั้นผสมเพิ่มลงไปเอง
ใช่ผมมีผสมคอลลาเจน ใช่ผสมเพิ่ม
คือไหนๆจะทานแล้วก็เอาให้ครบสูตรเลย
ก็บำรุง แล้วขับถ่ายดีด้วยแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยทานทีเดียวเลย
เออสีสวยนะฮะ
แก้วเดียว
อยากให้คุณผู้ชมนะครับแหมอยากให้กล้องนี้มีกลิ่นเหลือเกินเลยนะฮะนอกจากสีจะสวยแล้วกลิ่นยังหอมด้วยนะครับนะฮะแล้วนี้เขาสามารถทานได้เลยไหมครับ
วิธีการทานนี่ ครับ สี ครับ ครับผม ทานได้เลยปุ๊บยกหมดแก้วนี้เลยนะครับแต่ผมไม่ทานผมทานเดี๋ยวเที่ยงคืนวันนี้ผมก็
ทีเดียวก็คือ
เข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวคุณ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ก็นะก็คือว่าหลักๆคือตัววาลาสต้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์
ครับ ดีท็อกครับผม
ขับถ่ายร่างกายเกี่ยวกับพวกในเรื่องของลำไส้ทั้งหลายแหล่ที่สมัยก่อนเนี่ยที่พี่ตั้มได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกว่า
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าบอกไปดีท็อกซ์
ครับ
คือไปตามสถานที่ต่างๆเสร็จปุ๊บที่เขาเอาน้ำเข้าไปล้างสวนลำไส้เราแล้วก็ถ่ายออกมาปุ๊บแล้วที่เขาบอกโอ้โหมันสกปรกมากเลยแต่ไปพวกนั้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ถูกต้อง ครับผม
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันตกพันกว่าบาท
ใช่
แล้วก็เวลาเขาไปทำทีเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำทีละครั้งเขาต้องไปเป็นคอร์สกัน
ครับ ถูกต้อง
แต่พูดถึงถ้าเกิดว่าวาลาสต้าเนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องไปโอ้โหเอาน้ำสวนไม่ต้องไปเลยวุ่นวายสามารถดื่ม
ใช่ที่เป็นสาเหตุที่คนเราท้องผูกเนี่ยเพราะว่าร่างกายเราขาดไฟเบอร์
อ่าฮะ ครับ
นะครับอาหารเสริมตัวนี้ก็เข้าไปเติมเต็มไฟเบอร์ให้กับร่างกาย
อ๋อก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยอะสิ
ใช่ พอคุณมีไฟเบอร์ในร่างกายที่สมบูรณ์แล้วนะครับมันก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเติบโตอย่างเต็มที่เวลาย่อยเอาหงอาหารอะไรเนี่ยก็สมบูรณ์พิเศษนะครับและที่สำคัญมันไปช่วยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกัน
ครับ อ่า อืม อืม
มันไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ภูมิคุ้มกันทั้งหลายแหละ อ๋อ
นะครับทำให้สิวฝ้าต่างๆเนี่ยมันหายไปนะฮะผิวพรรณแผ่วหน้าเปล่งใสที่สำคัญ
อ๋อ ครับ
ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับถ้าใครมีไฟเบอร์ในร่างกายเยอะๆมันจะไปช่วยดูดซับ
อ่า ล้างขับถ่ายดูดซับออกไป
น้ำตาลในเลือดแล้วมันก็ช่วยให้เราผอมนึกออกไหมเพราะมันไม่
อ๋ออ่าใช่สิ ไม่มีอะไรตกค้างอยู่
มีอะไรมาค้างไขมันตามลำไส้ที่มันเกาะตามผนังซึ่งต่อไปมันจะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่ทำให้เราอ้วนมีรอบเอวเนี่ยมันถูกขับออกไปหมด
อ่า อืม คือ พุงเนี่ยก็มาจากพวกนี้แหละ
ตื่นเช้ามาน้ำหนักลด1 กิโลอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทานเข้าไปแล้วเราได้ล้างออกมาปุ๊บพวกนี้มันไม่สะสมในอนาคตเราก็จะไม่มีพุงว่างั้นเถอะ
ใช่ ครับผม ครับ
หรือถ้าใครมีพุงอยู่แล้วเนี่ยแต่ทานเข้าไปสม่ำเสมอคือพูดง่ายว่าไส้เราสะอาดอะ
ครับ ใช่เราสะอาด
ไอ้เสร็จปุ๊บเวลาที่เราทานอาหารทานอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดซึมพวกคุณค่าต่างๆเข้าไปได้ดีร่างกายเราก็จะเปล่งปลั่ง
ครับ ใช่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ชายเนี่ยต้องการไฟเบอร์นะครับมากกว่าผู้หญิงถึง2 เท่าแต่บางทีผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยท้องผูก
อืม อ่า
นึกออกไหมเราเลยละเลยเรื่องพวกนี้ไป
แต่ผมเป็นนะผมเป็นนะ
แต่ผมเนี่ยพอหลังจากที่ผมได้มาทานนะ
ครับ
ท้องผูกหาย
อืม
สิวหายผิวพรรณดีขึ้นน้ำหนักลดลง
ครับ อ
น้ำหนักลดไป 2 กิโลกว่าเกือบ3กิโลแล้วทุกครั้งที่แบบสมมติเรากินเยอะเราทานก่อนนอนตื่นมาน้ำหนักลดไปกิโลนึงเท่ากับว่าสิ่งที่เรากินไปมันถูกแบบขับถ่ายล้างออกมาหมดเลย
ืม โห อืม
สุดยอดมากๆใช่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆเลยนะฮะจากคนที่ดูแลสุขภาพนะครับผมบอกได้เลยผมนี่เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆคนก็จะถามอยู่เรื่อยๆเลยครับว่าพี่ตั้มมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับ
จริงๆนี่ถือว่าเป็นการเคล็ดลับที่ดูแลสุขภาพตัวเองจากภายในสู่ภายนอกเลยด้วยนะ
ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยเรื่องของท้องผูกเนี่ยมันนำพาไปได้โรคเบาๆเบาๆนี่คือริดสีดวงเบาอันนี้เรียกเบาแล้วนะแต่หนักนี่คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งปัจจุบันคนไทยเป็นมะเร็งลำไส้เยอะมากแล้วกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมารู้ตัวอีกทีนี่คือหนักแล้วก็เสียชีวิตเลยลำบากมากนะครับแล้วก็เวลาเป็นมะเร็งแน่นอนมันทรมานดังนั้นเรามาเริ่มดูแลตัวเองแต่วันนี้ดีกว่าโดยเฉพาะใครที่รู้ตัวว่ามีอาการท้องผูกนะครับหรือว่ามีเริ่มมีสิวขึ้นหน้านะแบบอยู่ในภาวะซึมเศร้าหงุดหงิดง่ายนู่นนั่นนี่ทุกอย่างเนี่ยคุณลองดีท็อกร่างกายตัวเองด้วย
อ่าฮะ หลายๆ อ่าฮะ เยอะ จริง ครับ อ่า ความ
วาริสต้า
คิดอะไรก็จะดีขึ้นเลยนะพูดถึงสมองเสมอก็จะโล่งเลยนะฮะเอาละครับนะใครที่ดูกันอยู่ตอนนี้นะครับสนใจนะครับโทรไปได้เลยนะครับที่หมายเลขของเรานะครับที่กำลังขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะฮะผมกับพี่ตั้มนี่ก็จะคุยกันเหมือนกับว่าคนที่เคยใช้มาแล้วเป็นยังไงกันแต่ถ้าอยากจะรู้ในเทคนิคหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกก็โทรไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากเลยด้วยนะครับใครที่อยากสุขภาพดีนะฮะเดินไปไหนมาไหนแล้วมีคนทักว่าผมเดินทางไปด้วยกันบ่อยๆ
ครับผมใช่ใช่ ใช่ครับผมฮะ ครับ ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
คนจะชอบถามมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพยังไงทำไมหน้าตาหรือยังเปล่งปลั่งผิวดีนี่คือการดูแลตัวเองครับจากภายในเลยแหละครับออกมาสู่ภายนอกเลยใครที่อยากจะมีเคล็ดลับดีๆหรือว่าอยากจะมีของดีๆไปดูแลบำรุงร่างกายตัวเองแบบนี้ด้วยนะฮะบำรุงสุขภาพตัวเองแบบนี้ด้วยสนใจโทรมาได้เลยครับตามหมายเลขที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าช้านะครับเดี๋ยวเกิดของเขาบอกว่าอะไรตอนนี้กำลังฮิตมากเลยด้วยถ้าเกิดหมดนี้อดเลยนะฮะ
ครับ ใช่ ของมีจำนวนจำกัดนะครับมีไม่กี่ชุดเท่านั้นยังไงรีบโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ละกัน
โอ้โหนั่นแหละครับขอบคุณพี่ตั้มมากเลยด้วยนะครับวันนี้นะที่มาให้เคล็ดลับสุขภาพดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมด้วยครับที่กำลังชมกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ